วันนี้ผมจะมาบอกต่อเพลงฮิตที่ฟังวนไปทั้งวัน ช่วงนี้อินสุดๆ กับเพลงแค่เพื่อนค่ะ ของใครนะ อ๋อ อิงค์วรุณธรนั่นเอง คือตอนแรกเพื่อนส่งมาให้ฟัง ผมก็แบบเพลงอะไรวะ ชื่อแปลกๆ พอได้ฟังเท่านั้นแหละติดงอมแงม เนื้อเพลงมันโดนใจมากทุกคน คือมันตรงกับชีวิตจริงของผมเลยอะแอบชอบเพื่อนแต่ทำได้แค่เพื่อนจริงๆ แล้วดนตรีก็ดีมาก ฟังแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์ คือมัน feel good แต่ก็แอบเศร้าเบาๆ เมื่อวานตอนขับรถไปทำงาน ผมก็เปิดฟัง พอถึงที่ทำงานก็เปิดอีก ตอนกินข้าวก็เปิด ตอนอาบน้ำก็ยังเปิด แฟนผมยังแซวเลยว่า นี่เธอเป็นอะไรมากป่ะ ฟังอยู่เพลงเดียวทั้งวัน แต่ผมก็บอกไปว่าก็เพลงมันเพราะนี่นา เข้าใจป่ะ ใครที่กำลังหาเพลงฟังเพลินๆ หรือกำลังอยู่ในสถานะเพื่อน ผมแนะนำเพลงนี้เลยครับ รับรองฟังแล้วอินตามแน่นอน ลองไปฟังกันดูนะครับ แค่เพื่อนค่ะ อิงค์วรุณธรแล้วมาบอกผมด้วยนะว่าชอบกันไหม รับประกันความติดหู ฟังวนไปทั้งวันแน่นอน